3 ยานอนหลับที่โรงพยาบาลไม่เคยบอกคุณ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยพออายุมากขึ้นก็ยิ่งหลับยากขึ้น หรือตื่นกลางคืนแล้วหลับต่อยาก วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะวิธีง่ายๆที่ทำแล้วหลับสบายหายห่วงมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก่อนไปดูด้วยนะครับ วิธีแรกคือการกินข้าวเช้าครับ เพราะว่าการกินข้าวเช้าเนี่ยจะทำให้สมองได้รับสารอาหารเพียงพอ ช่วยสร้างสารสื่อประสาทในสมองทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนก็ทำให้หลับสนิทช่วงกลางคืนดีกว่าคนที่ไม่ได้กินอาหารเช้านั่นเองครับ ข้อ 2 ก็คือการดื่มชากาแฟก่อนเที่ยง คือหลายคนเนี่ยนอนไม่หลับจากสาเหตุง่ายๆที่คิดไม่ถึงอย่างชากาแฟเครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิด โดยคนกลุ่มนี้เนี่ยตับจะทำลายคาเฟอีนช้ากว่าคนทั่วไป ดังนั้นถ้าเกิดดื่มหลังเที่ยงเมื่อไหร่เนี่ยจะนอนไม่หลับจากคาเฟอีนตกค้างในร่างกายในช่วงกลางคืนนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรางดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่าเราดื่มก่อนเที่ยงได้ก็จะช่วยทำให้หลับลึกหลับสบายขึ้น อย่างที่ 3 คือการเดินเยอะๆ เพราะว่าการเดินต่อเนื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรือการออกกำลังกายอื่นๆ 3-4 วันต่อสัปดาห์ ภายใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆ ร่างกายก็จะผลิตสารเซโรโทนิน ก็ทำให้เราหลับลึกหลับสบายมากกว่าเดิมครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือการกินสมุนไพรบำรุงสมอง คือสาเหตุนอนไม่หลับส่วนใหญ่เนี่ยของคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็เกิดจากการที่สมองทำงานได้แย่กว่าสมัยวัยรุ่น ดังนั้นการที่เราบำรุงสมองด้วยสมุนไพรก็จะช่วยทำให้เราหลับลึกหลับสนิทไม่ง่วงนอนหลังตื่นเหมือนกับการที่เรากินยานอนหลับโรงพยาบาลนั่นเองครับ แล้วลองสำรวจดูว่าเรายังไม่ได้ทำข้อไหนแล้วทำให้ครบทุกข้อ รับรองว่าคุณจะเป็นคนที่หลับลึกหลับสบายหลับมีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ